I'll never know why sunbeams are warm. I can't explain the rainbow in the storm.
ใครที่มีงบอยู่ สอง ล้านกลางๆนะคะ และกำลังคิดจะไปออก C คะตัวเริ่มต้นอยู่หยุดก่อนเลยนะคะ ให้รีบมาดูไลฟ์นี้ของลูกไม้ก่อนเลยค่ะ กับรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามาพร้อมกับตัวท็อปออปชั่นเต็มนะคะ ในราคาสุดพิเศษเลย แถมที่สำคัญนะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นน้อยสุดๆนะคะ เป็นรถมือเดียวอีกด้วย พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยของรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
It's you I adore. That's all I know.
แต่จะบอกว่าคันนี้เนี่ยหล่อมากสังเกตจากด้านหน้านะคะเขาแต่งมาให้แล้วไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะ ในส่วนของลิ้นกันชนด้านหน้านะคะ เป็นแบบคาร์บอน Kevlar แล้วก็ลองดูช่องลมด้านข้างเนี่ยเขาก็แต่งมาเป็นแบบคาร์บอน Kevlar หล่อสะดุดตาสุดๆเลย ในส่วนของชุดแต่งรอบคันคันนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับ AMG Body Styling นะคะ จะเป็นชุดแต่ง AMG เฉพาะรุ่นนะคะ แล้วกระจังหน้านะคะ ก็เปลี่ยนมาแล้วด้วยเป็นแบบ Diamond Grille ซึ่งเป็น Diamond Grille ที่ตรงนี้เนี่ยทำสีมาอีกนะคะ เป็นสีดำสลับกับสีโครเมียมนะคะ หล่อเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะสำหรับไฟนะคะได้แบบ Multi Beam แอล อี ดี มาเลยค่ะ ซึ่งเป็นไฟอัจฉริยะนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปตัวที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะด้านในเนี่ยมีหลอดไฟมากกว่า แปดสิบสี่ หลอดนะคะ แล้วก็ทำงานแยกกันแบบอัจฉริยะนะคะ ปรับสูงตามอัตโนมัติ แล้วก็เลี้ยวโค้งตามการขับขี่นะคะ มาดูกันที่ล้อแม็กต่อนะคะ รุ่นนี้น่ะได้ล้อแม็กแบบลาย Multi Spoke นะคะ ซึ่งมาแบบ ห้า ก้านคู่ค่ะ เป็นแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ เป็นลายแบบนี้เลยสวยมากๆนะคะ ลายล้อรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะคะ ก็จะมีอยู่ด้านข้างด้านหน้าค่ะ แล้วก็ด้านหลังของรถอีกด้วยค่ะ ยังมีระบบ Keyless Go นะคะ เปิดปิดประตูรถได้อัตโนมัตินะคะ ด้านบนเนี่ยก็เป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยแต่งมาแล้ว ลองดูจากด้านล่างนะคะ Diffuser เนี่ยแต่งมาแบบสวยๆเลย ทำสีดำมาด้วยนะคะ เท่สุดๆเลย แล้วมาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ ที่เก็บของเนี่ยกว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเปิดสลักตรงนี้เนี่ยก็สามารถพับเบาะเข้าไปด้วย จะเก็บของยาวๆ มีของเยอะๆเนี่ยสบายหายห่วงนะคะ ไม่ต้องกังวลสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นยางรันแฟตมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่มียางมาหนักรถให้กวนใจแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของได้แบบเยอะๆลึกๆเลยนะคะ เวลาปิดเนี่ยก็เพียงกดปุ่มตรงนี้ สามารถปิดประตูรถได้อัตโนมัติเลยค่ะ สำหรับ E สอง สอง ศูนย์ D คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบค่ะ ขนาด สองพัน ซีซี ซึ่งให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติใน G-Tronic อีกด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ top speed เนี่ยทำได้ถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วต้องบอกว่าเป็นดีเซลที่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ไม่จุกจิกเลย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โลลิตรนะคะ ซึ่งเหมาะกับยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่ชอบรถคันนี้นะคะ ให้รีบๆสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยนะคะ ภายในของ E-Class นะคะหรูหราสุดๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะแบบสีดำล้วนนะคะ Full Black แล้วจะบอกว่าเบาะตัวนี้เนี่ยตัวท็อปนะคะ ได้เบาะหนัง Nappa มาด้วย มีสัมผัสที่นุ่มมากๆ นั่งเนี่ยสบายสุดๆนะคะ ในส่วนของ trim เนี่ยก็จะเป็น trim ลายไม้ค่ะ แบบ Black Ash Wood นะคะ ดูแลรักษาง่ายไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเสริมหล่อมาอีกนะคะ ตรง trim ตรงเนี้ยได้มาเป็นแบบอลูมิเนียมที่เป็นอลูมิเนียมแบบด้านนะคะ ก็พอตัดกับตัวลายไม้ที่เป็น Black Ash Wood แล้วเนี่ยก็ดูเข้ากันดีนะคะ ดูสวยขึ้นค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นตามดีไซน์ของพวงมาลัย เอ เอ็ม จี อยู่แล้ว ก็คือ สาม ก้านท้ายตัดค่ะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ลักษณะคล้ายๆกับเมาส์นะคะ ใช้สัมผัสได้เลย แล้วก็หน้าจอของรถคันนี้เนี่ยในส่วนของแดชบอร์ดค่ะ ก็ปรับได้อีก สาม โหมดนะคะ เป็น Classic Sport แล้วก็ Progressive นะคะ แล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่เนี่ย Dynamic Select เนี่ยก็ปรับได้ถึง ห้า โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport นะคะ Sport Plus แล้วก็ตัว Individual ค่ะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว Ambient Light รอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตรงข้างนะคะ หรือรวมไปถึงด้านหลังเลยเนี่ยมีให้เลือกถึง หกสิบสี่ สีเลยใช้ได้แบบวันละสีถึง สอง เดือนแบบไม่เบื่อเลยค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ยังมีออปชันเพิ่มเติมในส่วนของ Wireless Charger นะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wireless Charger ค่ะ วางเข้าไปแบบนี้ อ่าก็จะสามารถชาร์จแบตได้เลยสะดวกมากๆ ไม่ต้องมาใช้สายเลยนะคะ คันนี้นะคะยังได้เครื่องเสียง Burmester นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องเสียง High End ที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz ไปอีกด้วยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยยังสามารถรองรับ Apple CarPlay ได้อีกด้วยค่ะ เสียบสายเข้าไปตรงนี้นะคะ ขึ้น Google Map ใช้แบบสะดวกสะดวกด้านนี้เลยค่ะ ในส่วนของช่องแอร์ตรงนี้เนี่ยยังมีไฟออกมาเล็กๆนะคะ สวยสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าค่ะ ด้านหลังค่ะก็จะมาพร้อมกับช่องแอร์สองช่องแบบนี้ค่ะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ มีม่านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย ในส่วนของม่านด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ automatic นะคะ สามารถเปิดด้านหน้าได้เลยสะดวกสุดๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นที่วางแก้วนะคะ ใครที่แบบชอบเดินทางกันเป็นครอบครัว ด้านหน้าเนี่ยมีที่วางแก้วให้แล้วสำหรับผู้นั่งด้านหน้า ด้านหลังก็ยังมีให้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะที่เป็นหลังคาแก้วเนี่ยจะเปิดได้ครึ่งหนึ่งด้านหน้าค่ะ แต่ว่าสำหรับด้านหลังเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะคะ แต่ว่าแสงที่ส่องเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยดูโล่งแล้วก็ดูโปร่งเพิ่มมากขึ้นนะคะบอกว่า E-Class เนี่ยนั่งสบายจริงๆ ลูกไม้สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ Legroom เนี่ยเหลืออีกเยอะมากๆเลย แล้วก็ Headroom เนี่ยก็ค่อนข้างเหลืออีกเยอะเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ E สอง สอง ศูนย์ D AMG ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ กับเลขไมล์น้อยสุดๆนะคะ เพียง ส หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นได้ยินไม่ผิดนะคะ ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ ที่ BENZ K ตั้งไว้เนี่ยอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยจะใช้เป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ ไปเที่ยวกันแบบสุขใจเลย หรือว่าจะใช้เป็นรถผู้บริหารก็ได้ขับคนเดียวก็ได้นะคะ อเนกประสงค์สุดๆไปเลยค่ะ อย่าคิดนานให้รีบมาที่ BENZ NK เลยนะคะ
Never know why sunbeams are warm. I can't explain the rainbow in the storm. It's you I adore.
ถูกใจกันไหมคะกับรถที่ลูกไม้จัดมาให้ในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าคันนี้นะคะ ไมล์น้อยสุดๆค่ะ เลขไมล์เพียง สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะขายดีสุดๆเลยยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ ใครที่กำลังมองหา E-Class ตัวดีเซลนะคะ พลาดกับคันนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไมล์ขนาดนี้นะคะ แถมราคายังพิเศษขนาดนี้นะคะ ให้รีบแวะเข้ามาที่ BENZ NK เลยนะคะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ